หญ้านี่ก็กินดีเนาะแม่เนาะ กินหญ้าดี ห่มที่ร่มรื่น ร่มรื่นดีครับขนาด อาบน้ำขึ้นมาแล้วมากินหญ้าครับผมอยู่ดีครับขนาดป่านนี้ เจ้าเพชร เบิ่งหน้าตาโอ้ยลูกชายของพ่อใหญ่ ลุงเพชรหน้าตาเพิ่นถอดมาเบิดจากพ่อเพิ่นเบิ่งโค้งเสาเลยครับผม นี่พี่สาวเพิ่น โค้งเขานี่นานี่มันหนาแปดพุ่นเด้นี่ เขาใหญ่ครับผมเงาเขานี่ใหญ่แห้ง ว่ามันหนาแปดพุ่นแล้ว โค้งเขาใหญ่แห้ง หญ้าแบบนี้ก็อยู่ดีได้กินดีครับขนาดได้ พี่สาวเพิ่นครับผมพี่สาวเพิ่นซื้อเพชรมานี่ สูงด้วยครับผมพี่น้องเบิ่ง โอ้ ร้อยร้อยหกบวก ร้อยหกบวกครับ สูงแห้ง แม่นี่งามครับ ทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาว ความสูงนี่โอ้คักคัก เบิ่งหน้าตาตัวนี้นิดนึง ส่ง งามแห้งครับผม ทั้งปุ่นพี่น้องเพิ่นหาปลา เพิ่นเฮ็ดสั่งอยู่ครับผมมีกลางน้ำเลยนะ เฮ็ดสั่งไว้ครับผม ไล่ปลาเข้าไปในหันก็ตึกเหี่ยวครับผมบัดนี้ เป็ดกิน เขากินห้ำกินหยังเรียบร้อยแล้วก็พากัน อาบน้ำใส่ขนเด่นอยู่ครับผม ใส่ขนอยู่โอ้คักขนาดเลย สองกลุ่มสามกลุ่ม บ่นับบ่นับซุ่มไอ้ที่ว่าออกไปอันนั้น แต่ว่าอันนี้บ่ได้ค้างคอกบ่แม่ ซุ่มขาวนี่
ไม่ได้ขัง
ซุ่มขาวเพิ่นอยู่น้ำเนาะ
เพราะว่ากับมันไฟยังสิขังมัน
มันไข่บ่
บ่เป็นหน่อยว่านไฟ
ผมว่าเนี่ยเบิ่งเป็ดปีกบ้านหุ่มคน
แม่นบัดนี้ช่วงมันบัดนี้
มันส่งใหญ่ซื่อเนาะ นี่
บัดนี้ก็สิขายได้บัดนี้บ่ได้เอาไว้จักตัวที่บัดนี้
นี่เพิ่น แม่นบ่เขามาคุ้มเอาบ่
ส่งเลย
ขยายพันธุ์เนี่ย
ยายพันธุ์ก็ตั้งหากแม่พันธุ์มีต่างหาก
เป็น เป็นเป็นแต่ขยายอะไรอยู่นี่ เอาเลี้ยงบักได้หลายเลยขาวๆนี่ไหม
แม่น โอ้ยมันหลายอยู่ว่าหันหมากัดไตซื้อ
ที่
พวกตะกี้พวกก็บ่ดีปานนี้เนาะเอาผ้าล้อมซื่อๆแหม
เอาผ้าอันนั้นกันไว้สิที
บ่เคยหมาบ่เคยกัดเป็ดจักเที่ยหกสิมาไม่ปีนี้เด้
หมา หมาจังได๋มัน
เนาะมีปีนี้แหละหมากัดเป็ดบ่เคยมีจักเที่ย
กัดทิ่มซื่อๆก็เป็นเนาะ
กัดบ่กินกัดถิ่มกัดถิ่ม
กัดบ่กินกัดทิ่ม เอาบรรยากาศงามๆเด้อครับผมพี่น้อง มันก็หมอดีได้แม่อยู่นี่หญ้านี่ซ้ำ หญ้าควายมากินซ้ำนี่ เนี่ย
หัวโพด
อยู่กับหน้าบ้านเลย น้ำก็อยู่ท้องฟังครับผมเป็นเกาะ <laughs> น้ำอยู่ฝั่งนี้ก็มีคอกก็อยู่ทางนั้นครับผม บนคอกอยู่ทางนั้น ขามานี่ปล่อยมานี่ก็มาอยู่นี่ เนี่ย หมอดีคักขนาด โอ้ขันแม่นอากาศจังสีเบิดมือเนาะแม่เนาะ
แม่น
สุดยอดเลยควายเพิ่นก็มากเด้
เราไปกินโน่นพุ่นแล้ว เพราะว่าลูกเขามาเขาก็ไปพุ่นเบิดละ
ใช่ ถามพุ่นติ
อืมเพราะว่าเขาไปบ่ไหว นี่มันหกก็สิไข่ที่กี่แห้งหนาตาตาเบิ่งก็บ่ได้
ติ
ทั้ง
อัน
ทั้งดัง
อันนั้นเพิ่นเพิ่นกระบ่นั่นนี่แม่เพิ่นบ่ปล่อยเด้ ผมเห็นตัวหนึงมื้อนั้นผมไปหมู่บ้านนี่ก็ก็ออกมาตัวเดียวแหม ซุมนั้นก็นอนเกือกล้อมอยู่ในอันนั้นเพิ่นน่ะ
กล้วยเพิ่นมันบ่อ้วนหรอกเพิ่นบ่ใครปล่อยกล้วย
มันบ่ปล่อยเนาะ นี่ผมเห็นควายเห็นสี่ห้าตัวอยู่นี่นะอยู่คลองนี่ แม่ใหญ่เด้
อืม
ส่งลูกให้งามซ้ำ
กล้วยผู้ใดวะ
ควายอันเอ่อเพิ่นว่าอัน ลูกเจ้าอิหยังแน่น่ะเพิ่น เพิ่นไปทับมางามเด้
อืม
พอมันเพิ่งจะได้บ่ทันได้สองขวบ สองขวบกว่าล่ะขาอันนั้นน่ะแต่ว่าอู้ยสูงนี่ แต่ว่าบ่บ่ยาวได้ได้ความใหญ่ความสูงมันบ่ยาว คือนี่ล่ะคือเจ้าเพชรนี่ล่ะ แต่ว่าหน้าตาเพิ่น <laughs> ผมจะว่าค่อยมี
อืม
<laughs> เขาเนี่ยน้อยหน้าตาอัน
กล้วยเป็นเทือกเขาหน่อย
อันน่ะ แม่น ผมเลยว่าเอ้าค่อยเมียบ่วะ เนี่ยมันค่อยเถือก เพชรมันนี่ยังว่ามันอันนี้เนี่ยคงมันยังใหญ่ มันยังคือควายเถือกอยู่เด้เบิ่งเขาเบิ่งหยังมัน แต่ว่ามันเป็นตัวเมียฮะ
ทางสุรินทร์โทรมาถามนี่จ้ะ โทรมาถามคือเก่าอยู่สุรินทร์
แม่นบ่อ่าแต่แต่ผมลงคลิปไปมีคนโทรมาบ่
มีอยู่
มีอยู่แม่นบ่
ถามว่า
แบ่งบ่จังซี่นะบ่
เพชรมานี่ เปิดไฟว่าซั่น
<laughs> โอ้ยจากได เอาอันเอาเอาเอาจะเพชรเอาจะเพชรทับก่อนดิ
เจ้าของเพิ่นว่าบ่ทันได้เอาออกดอกให้เพิ่นว่าเพิ่นให้ผสมมันผสมไว้ก่อนว่าซั่น
อ่า แม่เขามีอยู่นี่ตามที่ผมผมเบิ่งนี่มันเจ็ดแปดแม่คนนี้แม่ เจ็ดแปดตัวนี่
นี่ก็สิคมหมดได้นี่อยู่นี่ต้นหนามาหาเจ้านี่
ได้เลย
อีแม่นี่
นี่บ่
หญิงสีดำนี่ ก็สิได้คมได้เอาดิ
มันมันจะขวบแล้วแม่นี่
มันสองปีเอาดิ
สองปีแล้ววะนี่
แม่น หนึ่งสองสามสี่ ห้า
สองปีแล้ว
เจ็ดแปดเก้าเก้าตัวสิบตัวคนนี้สิคมอยู่นี่
สิบตัวที่ว่าที่ทับได้นะ
แม่น
สิบตัว
แม่สาวอยู่สิทับได้อยู่สองแม่สิ
เพื่อนนั้นเป็นลูกของผู้ใดแม่นี่ นี่
อีมันน้ำซื้อน้ำเสียมาจากลูกบักใดดอก
เบื้องหน้าตามันติ
มีแต่มีแต่น้ำเสียเบิดอยู่นี่
ได้เด้เนี่ยหน้าตาเพิ่นได้เด้เนื้อหนังก็ได้เด้เนี่ย ถือว่านั่นอยู่นะ หน้าตามัน เนื้อหนังก็ได้ เอาเด้อเด้อครับผมบัดนี้ ห้วยอ้อมคางอ้อมเอว นั่งอยู่วง อ้อมคางอ้อมเอวอยู่ควายบัด <laughs> บรรยากาศนี่มัน <laughs> หาใช้ได้ครับผมพี่น้อง เพิ่นนี่กันเห็นคนก็บ่ได้ย่างมาหา <laughs> กินยาก่อนอย่าฟ้ามาอาบน้ำใหม่ๆมันเปียกมันสิเลอะ อืม นี่ถ้าควายแม่เด้อครับผมพี่น้องบ่แม่นควายเถือก <laughs> มันน่ะตัวใหญ่ เถือกผู้เดียวใส่แต่เจ้าเพชรลากท้ายหมู่อยู่ไสพุ่น พุ่นอย่าลากท้ายหมู่ดอกเพิ่นนี่ เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังเขา ควายสิใหญ่ไปหนาหนังมันสิย่านๆตัวครับ หนังหยูๆ แม่ตัวนี้ลูกลูกเพชรมานี่บ่นี่
บ่
บ่แม่นบ่
เพิ่นมานี่ไอ้เพิ่นต้มนั่นล่ะ
เขาน้อยๆบ่
เขาว่า
เขาเขาเพิ่นสิน้อยๆแต่อาย อายมันโคมเด่น อายมันขึ้น ขึ้นมันก็ตีงไว้เนาะค่อยหน่อย
โอ้
<laughs> ตีงไว้ จะสิล่ม นั่นตัวนึงอ่ะตัวนั้นก็ง่าแม่นั่น นั่น
อืม
เรื่องเรื่องนั่น
มาเปลี่ยนตัวแม่ได้น่ะ
ฮะ
เปลี่ยนตัวแม่ไปยังนี่
เปลี่ยนไปบ่
อือนี่ห้าหมื่นนี่ นี่ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
มา ยันว่าสิเดือนเดียวก็เงินพอเดือนไปบุนี่
แม่นบ่
แม่น
ห้าหมื่น โอ้ยปุ๋ยเอ้ยปุ๋ยข้ามน้ำตีบัดนี้
ไปไป
บักเขียด บักเขียดคุ้มถ่ายหมู <laughs> บ่ไปใส่บอกนะเขียวมันงามฟันงามแม่ ฟันเพชรงามงาม
ไปไปไปลงไป
ข้ามตีบัดนี้
ข้ามข้าม
ฟันนี่งามคักขนาดเลย
นี่มันควบแต่น้องแล้วน้องขาหักยากเลย
อย่ามันโค้มแม่มันถืออันหลังสิหัก โค้มไปโค้มตัวน้อยๆว่าโค้มตัวใหญ่ เพิ่นหัดโค้มครับผมนั่นน้องสาวเพิ่น เขาคอกได้ครับบัดนี้ ขึ้นฟังผุนกับเขาคอกครับ ได้เวลานอนเว้นแล้ว <laughs> โอ้ย ได้เวลานอนเว้นแล้ว น้ำเลือกตัวนี่ ข้ามครับผมบัดนี้ตาเอาเรือมาหาบแล้ว <laughs> เป็นเกาะ เฮ็ดสะพานเลยตา เฮ็ดสะพานข้ามนี้เลยนี่ ฮะ
ตัดหญ้าอยู่
ตาตัดหญ้าอยู่เตี้ย ไอ้มันเป็น ยายแก้วมาบผสมกับไอ้หยังอี อีพ็อกซี่อีหยังนั่นนะอีเอ็นนั่นนะ
นี่ไหม
มันเป็นน้ำยาคือเป็นคือแลกเกอร์นี่ละ เข้ามาหุ่มหุ่มหุ่มเข้าน้ำยาท่ามันก็อันนี้เลย เป็นแบบคล้ายๆพวกเขาเฮ็ดเรือไฟเบอร์แหม
เออเดียวกัน
นั่นละ โอ้โหส้นไม้ส้นไม้ <laughs> โอ้เขาเจ้าหาปลาอยู่คน ตึงเหียเด้นะตึงเหีย
ยังว่าไล่ไป
เขาเขาเจ้าอ้อมไว้เนาะ
ไล่ไล่เขามา
โอ้ให้ผมยืมเรือนี่เด้อตาเด้อ
เยี่ยมไปโลด
ผมจะไปถ่ายถ้ำพวกนั้นนั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ได้ใส่ดอกบัด
ขามาแล้ว
เบิดเวลาใส่แล้ว
เงินเวลาใส่แล้วนี่ <laughs> โอ้เป็ด เพิ่นจะมากินอาหารรอบสองมื้อนะ
ออกเที่ยง
รอบเที่ยงก็กินอีกบ่
โอ้ยมัดมือมัดเว้น
ห่วย
กินเบิดมื้อแล้วน่ะน่ะ
เอาไพ่เนี่ยเอาไพ่เนี่ย เอาไพ่เอาไพ่เดี๋ยวเลือดท่านนี่เขา
บ่ เอาแต่ไม่พ่ายบ่
ไปกินเลยใส่ไม่ไผ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาขึ้นน้ำพี่
ขึ้นทางพุ่นบ่ ทางนี้เอาออกบ่ อาหารเที่ยงกำลังสิมา <laughs> กินรอบสองเดี๋ยวเป็ดคนบ้านได้กินอยู่ <laughs> เออนะ เป็ดขาว ผมเห็นคนหาปลาอยู่พุ่นครับผม หาปลา ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดอยู่กลางหนองกลางบึงเป็นจังได โอ้เพิ่นคือสินอนอยู่นี่เนาะบัดนี้เนาะบ่ไปไสแล้วบัดนี้